อย่าได้คิดว่าจะมาลองดีกับหมู่บ้านข้า ข้ารักษาของข้าดีๆ เจ้าต้องเจอดีบ้างแหละ ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Clashofkuy ครับ ช่องนี้คุยแต่เรื่องเกม Clash of Clans นะครับ แล้ววันนี้เกมแคนก็สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีเวนต์ตัวนี้ผมก็เก็บเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับของรางวัลเกมแคนกันนะครับ ก็มีรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วผมจะเลือกเป็น รูนน้ำม่วงนะครับผม แล้วก็ รูนทองบ้านมืดนะครับผมก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาเลือกน้ำยา ซุปเปอร์ แล้วก็เพชรนะ แล้วก็ทองดีกว่า แล้วก็เพชรนะ เดี๋ยวเราไปใช้ ทองในบ้านมืดกันก่อนเนาะ เสียดายเนาะ เราจะเลือกรูนเขานะครับผม ก็อัพอะไรได้ก็อัพไปเลยครับผม นี่ก็อัพไปเลยครับ อัพให้มันเหลือน้อยสุดแล้วก็กด เติมใหม่นะครับ ให้เต็มแล้วก็กดอัปเกรดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันเลยเนาะ โอเค ก็ที่ผมหายไปก็คือยุ่งนะครับทุกคน ขอโทษด้วยนะครับ เพิ่งกลับมาวันนี้หายไปประมาณสามวัน อ่าแล้วมากดอัพรูนกันเลยนะครับผม อืม เรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเนาะ ก็ตามนี้นะครับผม ก็ แคนทำไป เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนนะครับ ลูกแคนเนาะ ขยันกันจริงๆเลยลูกแคน ไปดูวอกันนะครับผม ดูเดือดกันจริงๆ โอ้โห คุณนิกจัดไปแล้วครับ คุณนิก คุณนิกจัดบ้านหนึ่งบ้านสองไป เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วลูกแคนคนอื่นก็จัดไปอีกนะครับผม อ่านชื่อยากเนาะ อันนี้อะไรโทนี่อะไรไม่รู้ครับ โอ้จัดไปหมดเลยตอนนี้ เขาก็จัดเหมือนกันนะครับผม เอาศึกครั้งนี้โอ้สุดยอดนะครับ บ้านสองมาตีนะครับ บ้านหนึ่งอย่างผมนี่แพ้ราบคาบเลยนะครับ บ้านเขาด้วยครับ ศึกครั้งนี้ก็แข่งระหว่างคุณนิกกับคุณเฮกตอร์หรือเปล่าครับ ผมอ่านชื่อผิดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็คุณเฮกตอร์ก็ ใช้สูตรลาวาลูนนะครับผม แล้วก็บูททหารครับ ทำเป็นลง คิงกับควีนอยู่ด้านบนนะครับ ลงพร้อมกันเลยเนาะ ก็อาจจะเก็บฐานนะครับผม แล้วก็กด skill คิงเลยนะครับ ลูกบอลน้ำแหลมกับ รองเท้าเลยที่มันทำลายกำแพงอะ ก็ปล่อยเครื่องจักรบอลลูนยักษ์ลงไปนะครับแล้วก็เทลาวาลูนลงหมดเลยนะครับ ตามด้วยบอลลูนข้างหลังครับ ก็ตามมาเลยครับทั้งเจ๊ทั้งวอร์เดนครับเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องเป่าอากาศบ้านผมก็ทำงานอยู่นะครับ แต่ก็สู้แรงลาวาลูนไม่ไหวเนาะ ลาวาลูนก็โหดเกิน โอ้ปูวอร์เดน เรียบร้อยยิงลูกไฟเข้าไปด้านบนเนาะ แตกหมดเลยครับ ก็บ้านโดนแช่แข็งอยู่นะครับอุ้ยเขาพกแช่แข็งมาเยอะเลยนะ แล้วเขากดปูทหารด้วยบ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็รอทหารที่เหลือครับเก็บงานครับผม เรียบร้อยครับสามดาวจนได้ครับผม ก็เก็บสามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะครับเพิ่งอวยไปว่าบ้านกันสามดาวได้ แต่กันไม่ได้ครับกับเขาคนนี้ครับตีสยับเลย ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้คุณนิก แก้แค้นให้แล้วกันนะครับผม แล้วก็มาต่อที่ รีเพย์บ้านคุณนิกกันครับว่าเขาใช้สูตรเดิมหรือเปล่าก็สูตรเดิมนั่นแหละครับผม มาครับเขาจะเข้ายังไงแล้วเข้าตรงไหน อ้าวก็เข้าด้านล่าง ล่างตรงกลางนะครับผม ปล่อยลงคิงมาก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ปล่อยคิงตีไปก่อนนะ อ่าควีนตามมา กด skill คิงเลยนะครับผมแล้วควีนก็ตีตีตี แต่เขาน่าจะรอกดนี่หรือเปล่าอันนี้อาวุธที่เขาใช้นะผมกดให้ดูเนี่ย เขายังไม่ใช้ skill queen นะครับผม เขาน่าจะปล่อยให้ รอถึงเวลาหรือเปล่า ให้ queen ก็จะตายอ้าว ปล่อยให้มันใช้เองนะครับผม อืม หรือว่าเขาลืมหรือเขาตั้งใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปดู เอาลงด้านบนแล้ว เอาเททหารลงด้านบนครับ เทหมดเลยครับผม เอาลงยาบ้าไปครับสองขวด ซ้ายขวาทหารแคนของคุณนิกออกมาแล้วโดนบอลลูนโดนกับดักทอร์นาโดอยู่ข้างบนติ้ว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 อยู่ด้านบนเนาะ อันนี้บอลลูนจะเข้าไปทำลายบ้านนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า ตอนนี้บอลลูนตายหมดเลยครับผม อืม โอ้ยิงลูกไฟด้วยครับผู้เรียนยิงลูกไฟ เอา แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็บ้านคนนี้ก็กันไม่ได้อยู่ดีครับสามดาว เช่นเคยนะครับ สุดยอดเหมือนกัน ก็ทีมเขาก็เรื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมคุณนิก แก้แค้นกันบ้างเนาะว่า เป็นยังไงใช้สูตรอะไร ไปชมกันเลยครับผม อ๋อคุณนิกก็ลาวาลูนเหมือนกันนะครับผม เอ้ย คุณนิกไม่กดบูททหารนะครับเอาเรื่อง แบบขิงกันหน่อยครับขิงมาทั้งไร่เลยตอนนี้ ไม่กดบูททหารซะด้วย แล้วยิงลูกธนูพลาดไปนะครับข้างล่าง ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ลงได้ไหม อืม อ่าแล้วก็เทลาวาลูนแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ปล่อยเครื่องจักรตามมาแล้วก็เทบอลลูนด้วยนะครับตอนนี้ กด skill เลยครับตอนนี้ ทหารแคนออกมาเป็นมังกรสองตัวเนาะ แล้วเครื่องเป่าอากาศเขาก็ทำงานยาพิษก็ทำงานด้วยนะครับ ตอนนี้ลาวาลูนวิ่งเข้าใส่บ้านนะครับโดนเครื่องเป่าอากาศเป่าหนีไปเอาเครื่องจักรโดนกับดักทอร์นาโดหมุนติ้วๆครับแช่ไปก่อนครับที่บ้าน เป็นยังไงได้ไหมบ้านแตกไหมยังไม่แตกครับโอ้โหลาวาลูนมาเก็บจนได้เลย เอาเรื่องนะคุณนิกเนี่ยไม่กดบูทหารด้วยนะครับตีบ้านสิบหกด้วย เจ๊เก็บงานด้านบนครับผม ปาหอกอยู่สบายเลย อืมเรียบร้อยครับวันนี้ไม่ต้องสืบแล้ว ก็เหลืออยู่แค่นี้นะ ป้อมก็แตกไปทั้งหมดแล้วนะครับที่เหลือก็เก็บงานครับ ขิงมาเลยนะครับผม สองคนนี้เขาตีกันไปตีกันมานะครับ แต่บ้านหนึ่งอย่างผมนี่ ยอมเลยนะครับผม แล้วก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สุดยอดจริงๆเดี๋ยวไปดู replay ที่สองกันนะครับว่าเขาใช้สูตรอะไรนะคุณนิก อ้าว อืม วิ สุดโกเลมด้วย เจเดลเจ๋งด้วยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไง อ๋อตอนนี้เทลงหมดเลยนะครับไม่ต้องลีลานะครับแล้วเครื่องยิงเดี๋ยวล็อกลงตรงกลางเลยนะครับผมแล้วก็ยิงลูกธนูยักษ์ไปฟิวไปทางไหนแล้วไม่รู้นะ เออแล้วก็นางฟ้าผมกันนางฟ้าแยกไปครับตอนนี้ซ้ายขวาไปบนขวาสองตัวนะครับแล้วก็ล่างซ้ายหนึ่งตัวนะครับตอนนี้วอร์เดนกด skill เรียบร้อยแล้วครับ ทหารแคนออกมาแล้วนะครับเป็นมังกรสองตัวอีกแล้วลงยาพิษไปครับผม ก็ตอนนี้โกเลมก็ทำงานอยู่นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่โกเลม เอาเปิดกำแพงแล้วครับผมตรงบ้านด้วยนะ คิงกด skill แล้วครับผม เครื่องเป่าอากาศทำงานเป่านางฟ้าเนาะบานแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ queen ก็ยังป้องกันอยู่นะ queen เขานะ ตรงกลาง queen ตายครับตายแล้วครับ queen king ก็เข้ามาต่อครับ เดี๋ยว king ก็ตายไปอีกแล้วครับผม แล้วลงทหารเนี่ย ธนูอะไรเก็บงานข้างๆ baby ก็เก็บงานนะครับผม baby ก็ตายไปแล้วนะครับ อืมตอนนี้ เหลือแต่ golem กระดูกกระดูก golem ก็ยังมี golem ตัวนั้นอยู่นะครับ golem ยักษ์อยู่นะ ยังไม่ตายหมดครับตอนนี้ สูตรนี้ก็ใช้โหดเหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยสูตรเนี่ย เขาเล่นกันอยู่เยอะอยู่นะ ตอนนี้เหลือสิ่งก่อสร้างไม่กี่อย่างครับ เหลือสามอย่างครับ เจ๊ก็เก็บเครื่องยิงหินแล้วก็เก็บด้านบนเรียบร้อยครับสามดาวเรียบร้อยเลยครับผม โดนคุณนิกสวนคืนแล้ว ก็ตอนนี้สามสิบเก้านะ ก็คุณโทนี่ก็เก็บไปสามดาวครับ แล้วก็คุณอ่านชื่อแล้วมาอ่านไม่ออกนะแต่ว่าคนนี้ก็โหดนะครับผมสามดาวตลอดเลยไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะ ก็ข้างล่างก็สามดาวไม่เหลือนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่สามหลังครับเดี๋ยวผมก็มาเก็บงานให้เขาแล้วกัน เป็นไงล่ะครับ Seven Dragon Knight จัดไปแล้วครับสามสิบเก้าดาวนะครับเราต้องมุ่งไปที่สี่สิบห้าดาวครับผมเราเน้นดาวเต็มนะครับผม งานนี้ผมก็สบายเลยนะครับไม่ต้องออกโรงนะครับผม ก็ตีเอาโบนัสไปเลยนะครับเพราะผมเพื่อนในเกมเก็บให้หมดแล้วครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเราก็มาเก็บงาน บ้านเล็กๆอย่างนี้พวกนี้นะครับผม ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Clash of Kuy นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม